วิธีการนำกฎแห่งธรรมะหรือเป้าหมายในชีวิตไปใช้ในชีวิต ฉันจะนำกฎแห่งธรรมะไปใช้ให้บังเกิดผล โดยการให้คำมั่นว่าจะทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างเคร่งครัด 1. วันนี้ฉันจะบำรุงเลี้ยงเมล็ดพันธุ์ของพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคุณลักษณะของพระเจ้าที่รอวันเติบโตอยู่ในส่วนลึกของวิญญาณของฉันอย่างเต็มไปด้วยความรัก ฉันจะเอาใจใส่ต่อจิตวิญญาณที่อยู่ภายใน ซึ่งให้กำลังแก่ทั้งร่างกายและจิตใจของฉัน ฉันจะปลุกตัวเองเพื่อกลับเข้าสู่ความสงบนิ่งอันมั่นคงที่อยู่ภายในใจของฉัน ฉันจะคงรักษาไว้ซึ่งสภาวะการก้าวพ้นไปจากมิติของเวลาอันเป็นนิรันดร์ ด้วยการดำรงอยู่ในแกนกลางของประสบการณ์แห่งปัจจุบันขณะ 2. ฉันจะจัดทำรายการสิ่งที่เป็นความสามารถเฉพาะตนของฉัน แล้วจัดทำรายการสิ่งต่างๆที่ฉันชอบที่จะทำในขณะแสดงความสามารถเฉพาะนั้นออกมา เมื่อใดที่ฉันแสดงความสามารถเฉพาะตนออกมาและใช้มันในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ฉันได้ก้าวพ้นไปจากมิติของเวลา และได้สรรสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน และทั้งในชีวิตของคนอื่นๆด้วยเช่นกัน 3. ฉันจะถามตัวเองทุกวันว่าฉันจะรับใช้อย่างไรและฉันจะช่วยได้อย่างไร คำตอบต่อคำถามเหล่านี้จะทำให้ฉันสามารถช่วยเหลือและรับใช้เพื่อนมนุษย์ของฉันได้ด้วยความรัก